บรรยายไปไซสับ
มาเลยแม่ผู้บรรยายฮะ
เออนั่งรับในเห็นอะไร
เทพบุตรหนองจันทร์ล่องน้ำแดงเจอกับหนุ่มน้อยโภคินล่องน้ำน้ำเงิน้ออกมาแล้ว
มาแล้วนะครับมาแล ว อาเชิญครับเชิญ
ครับสำหรับช่วงนี้ก็กำลังอัดเข้ามาพี่น้องเรือทั้งสามสี่ลำอัดเข้ามาอัดเข้ามาอย่างเต็มที่พี่น้องอัดเข้ามาอัดเข้ามาอย่างแรงพายเข้ามาเคาะเข้ามาพี่น้องเคาะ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 เข้ามาเอาได้พี่น้องตั้งใจมุกตั้งใจดีๆพี่น้องมาแต่บ้านแล้วอัดเข้ามาอัดเข้ามาอย่างเต็มที่อัดเข้ามาไม่ยอมไม่ยอมโอ้สีเขียวมาแรงครับมาแรงมาแรงอัดเข้ามาอัดเข้ามาข้ามาคนเดียวแล้วข้ามาคนเดียวข้ามาคนเดียวข้ามาคนเดียวอัดเข้ามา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 เรื่อยเคาะเข้ามาเคาะเข้ามาแรงๆหน่อยแรงๆหน่อยขัดเข้ามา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 ตุ่มแรงๆขัดแรงๆอัดเข้ามาอัดเข้ามาพี่น้องอัดเข้ามาข้ามาคนเดียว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 ปล่อยเรือเข้าไปเลยปล่อยเรือเข้าไปแล้ว
พยายามอย่ามันออกจะมองเขี้ยวแมงนะครับ คณะกรรมการจุดตัดสินไม่รอช้า ตัดสินให้เรือ ล่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ เรือ ล่องน้ำน้ำเงินเรือหนุ่มน้อยโภคินเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้นะครับ